กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุภูสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อจ้า มาฮอดหนองบ่าวอาจแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อมื้อนี้เราสิมากินป่าบ่อัดจนเบิดหนองมื้อนี้น่ะ
สวัสดี
อลีบอก
เพราะว่าหนองเฮือนเฮามันแห้งแล้วดิ
ตัววานเท่านั้นติเฮ้ย ตัวคือวานเท่านั้นเฮ้ย
ยิบเข่าพูนมือสังหารพูนสามหน้าหลางพูน
ไปพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ก่อน ทางนั้นไปหากลเหยื่อว่าซั่น ให้จักได้สิได้เหยื่ออิหยังดอก พุ่นจ้าพุ่นจ้าผู้หว่านแหของเราเนาะ กลหาหยังเด้ คว้าหอยบ่ กลหาเหยื่อ
บ้านเจ้ามันอยู่ที่ไหนเนาะ
โอ้
เอออะ
หืม
เจ้าก็ไปกดอะไรเขาตั้งกกแต่นั่น
กลอยู่ไสนะ
ยินดำนะเขาบ่ได้ไปได้ท่านกระย่าน
เอาอีกเลย ดูจ้า
สวัสดีจ้า รู้เกียรติแล้ว เกียรติแล้วมันแค่นั้นนี่มันไม่เกียรติกับมันไม่คือบ้านเรา
ผู้
โอ้ยห้าหูที่เราปองนะคุณเถอะ
หาเหยื่อนะคิดเบ็ดพี่น้องเอ้ยยันตึกบ่ได้ยันนั่นนี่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 หูนี่ นี่
หลังงัวนี่ ที่เขาบ่
เขา
ตู้เย็นหูจีโห
บ่ได้นั่นน่ะ
บ่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นะจ๊ะหาเหยื่อหาเขียด ไปซีดเบ็ดพี่น้องเอ้ย แหกสิตึกอยู่แหกจักสิได้ซ้ำใด พูน
โอ้ดับไปเลย
นี่ละจ้าน้ำก็บ่ได้ลวงบ่ได้หลายดอกอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
เอา ลงหนองซะ
น้อย
โอ้ยเอาลงแล้วซ้ำนี่แล้ว
ซับฟูมือนี่
เอานี่
มันจะแก้ไปแล้วเจ้าวะ
โอ้ยคือตัวน้อย
ไป
ต้องได้แค่หน้าง่ายแม่มจังแกล้งไปมันยังคัก
ยันแต่มันบ่ไปเท่านั้นแกล้งนะ
ได้กบบ่นี่
กบแล้วแถวหมู่นี้
ป่ามันเฮือนยุกพี่
ไปแกล้งทางน้ำเลิกพูด
เฮือนสายพี่ป่านะ
ไปแกล้งน้ำเลิกคุณนนท์
ขึ้นมันกับปลาน้อยเฮ้ยปลาใหญ่มันบ่ขึ้น
ไปแกล้งน้ำเลิกคุณนนท์
นี่แกล้งตามรอบแคมเลย
แกล้งน้ำเลิกคุณ
พุ่นบอนโฮมพุ่นพุ่นคันน้องพุ่นนน
บ่ปิดนะจะค่อยแกล้งบ่ปิด เออมันดินดำไปล่างนะคุณร้อย
ดินดำยังว่าดินโรงงาน
ดินไม่อยู่ขาเราบ่อยู่มันติด น้ำไหมเฮ้ยน้ำไปไหม
เอาน้ำ น้ำเอาเฮ้ย
เบิ้ง บ่เกียด
เขียดเฮ้ย
รอยเนื้อ
รอยือทางหลังทางหลังในตีนนั่นในตีนนั่น ในตีนนั่น
ไม่ใช่
คุณบอลนั่นแล้ว
กบเบา
ไปใช่เลยเฮ้ย
นี่ละตุยกบเบาบ่นี่
ไหนนอนไหน
ไปแล้ว
เส้นมันนี่ไปใช้
ไปแล้ว
ไม่ใช่เส้นมันนี่นะ
ไปแล้ว หาย
หายเบิดเลย
เขียดคืออึดแต่พี่น้องบาดหมู่มาหาอะไรเฮ็ดขายหน้าขายตาเด้
เออแม่น
อ
เต้นมานี่มัน
เด้อ
อะไรว่าเก็บหลาย
ขออยู่เที่ยวกินเรื่องหน่อง
บาดอันเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปดาลาแตกอยู่โคบโคบ บัดจับกล้องขึ้นมาลี่คือคนนี่
มีคนกะลี่เพิ่นเนาะ
เจ้าของมันคือบ่ได้หลีนะ
คนกะลี่เฮ้ย
เจ้าของมันคือบ่ได้หลีนะเนาะ
เจ้าของให้กะแล่นใส่
เจ้าของคันเลนเก่งคือหยัง
ใช้อันกูสิแกงเบ็ดนะ
<laughs> นี่เด้ทางหลังนี่ตัวบ่เห็นปะเฮ้ย
ยังบ่ได้อยู่นอน
ยัง
ตัวน้อยมันบ่คือตัวใหญ่มันแกงตัวใหญ่
ใช่
น้ำกับบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องก็ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยซาเพิ่นเว้าน่ะน้ำนั่นบักเลยล่ะ
เอากะหลายเฮ้ยแต่อันนี้เขาอันนาแล้ว
เนาะละเตย
เขาเอาลงน้องเขา
น้ำนั่นบักเลยล่ะเพิ่นว่า
โลกคุณบ่
บ่น้องอันนั้น
เอ
น้องวังวักเทิงนั้น
อ โอ้ย
เลาะพี่น้องเราจะเลาะสมนะจ๊ะ
ถ้าว่ากันเอาในรหัสภาษาเอา
ผู้
บ้านน่ะบูดีบูดีอยู่นี่
เออตัวว่าหันได้เฮ้ย
ละตุ้ยมันมากนะไม่เอ๋
เออ
ปากกับปลาข้อน้อยนั่น
นะ
ไปแล้ว
การหากเอาลงมาปีเดียวนึงได้พักอันนี้นะ
อันนี้
ปอด
โอ้ลงมาปล่อยทำไมดอก
พักปอด โอ้ยมาให้น้ำมันใส่น้ำมันจังอยู่
แกงใส่เขียดแซ่บนะ
บ่ได้เคยเด้อ
แต่ว่าค่อยๆมากินตัวยอดขาวพุ่น อันนี้ยอดแดง
กินบ่นะ
กิน
บ่ได้เคยกินเด้อ
มีหน้าป่านะ
เร็วในป่าเราดวกอยู่นะ
นี่ทำมึงนี่
โอ้
นี่นี่จูรูอยู่นั่น
นี่ไปแล้ว
ปลาบู
ปลาบูเหรอ
เออปลาบูนี่นั่นพี่น้องเอ้ยปลาบูเออ
แม่นบ่
พี่ตุ้ย
ปลาบูจ้าเนี่ยนี่นะปลาบูจ้า
ปลาบู นี่เป็นจูรูอยู่นั่น
ก็บ่หลวงบ่หลายดอกปลาบูลงไปงมเอาลงเธอมานอนอยู่
อย่ามาหาบ่าวมาตัวลง
เออปลาบู
เออปลาบูทองจ้าอีเอื้อยอีอาย
คือเราผิดบ่นะ
บ่
เราบ่ให้กินเราให้ปล่อย
มันเป็นหยัง
ปลาบูทอง
ถ้าเราไม่เยอะ ถ้าเราไม่เยอะเฮ้ย
ปลาบูทองมันจะกินบ่อาร์ต
เออ
เออปลาบูอันนี้อันนี้
ปลาบูอันนี้แล้ว
โอ้ยเซ่
แต่มันตัวใหญ่แต่บ่ได้กิน
ไปเฮ้ยไปเบิ่งผู้บ่าวน้อยคิดเบ็ดพุ่น
สิกิ
พูนป่ามันซัดขึ้นดีแล้ว
ถ้ายวน
บ่สัตว์ก็มันมีแต่ปลาข้อน้อยแค่นั้นเฮ้ย
ทำไมก็กินเฮ้ย ก็มีแต่สิกิน
ไปเฮ้ย
ไปพูดเบิ่งกับผู้บ้านน้อยแกงเบ็ดผม
ไปพุ่น ไปพุ่นเฮ้ย
ป่ามันขึ้นไปโซนนี่ป่านนจันทร์ป่านั่นแล้ว
ไปจ้าไปทางพุ่น
เอาแม่งอย่างนี้โอ้ปะย่างดอกมันกินบ่เลย
เออแม่ง
เออแม่งอันนี้แล้วก็ยังว่า
แต่มันก็บ่ตายหรอกปล่อย
กอหูเจ้าของเด้อหามเด้อ
มันบ่ไปไกลมันเบาอยู่
มันต้องมีเหงือกปลอม
มาเลาะสมนะจ๊ะทุกคนเนาะ หอยนะครัวเอาเฮ้ยคันอยากได้นั้น
โอ้ย มันบ่ไป มันดักดันละ มันเป็นน้ำก็มันนั่น
อืม
เฮ็ด
ไปอยู่โฮมพุ่น
เนาะ
ไม่ใช่เหีย
ตัวซองหายังเฮ้ยอีคำแก้วกันเรียกอีคำแก้วไว้ลายอยู่เฮ้ยเอ้าเอ้า
นี่น่ะฝากกินเบ็ด
มันต้นจะมันลงที่
เบิ่งได้สิโยกให้เบิ่งนี่
เอออุ้ยน่าเกลียดแต่อยู่โคบโคบ ผู้
กบกับมีเด็กนี้
เขียดน้อยบ่
สิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอ้าก็ใส่เบ็ดใส่หลายๆโต บ่ทันดอกเฮ้ยตัวนั้น
ทันแล้วลงเบิดแล้ว
ลงหมดแล้ว
มันนี่มีปลาคอน้อยกิน
เอานี่
โอ้ยน้อยโพดเฮ้ย น้อยก็ได้อยู่บ่จักเสียบข้างไว้ ละลายโต จักสิได้หยังล่ะพี่น้องเอ้ยแหกมาบ่ทันได้หว่านแหดอก ยังเซิงเบิ่งก่อนเพิ่นว่ามีป่าอยู่บ่เพิ่นว่าในหนองนี่ หรือแนวใด มาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง
ว้าคือสิปูสูง
เอา
เอาเฮโลเฮ้ย
ผูกอันแหพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบ่มีอันนั้นเนาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ
เผา
เผา เขามันบ่มีเผาก็เลยว่าผูกเอาเองซะ
งามเอาใส่ในนี้
เนาะ
การนั้นแล้ว
นั่นแล้ว
กระปุหรือปูเนี่ย
ภูนี่ภู
เออ
ปูเนี่ยหรือปูโท
ภูเงียงหรือภูโทก
เออเนาะ
จ้า
ป้านะเขาคิดเอาอยู่บนบ่
ทกจ้า
เขาคิดเอาอยู่บนบ่
ผูกทกจ้าผูกทกจ้า
ผูกจับทก
เป็นปลูกเงียกตายเลยได้
บ่
โอ้ย
เขาสิแก่ได้
เออเขาสิแก้
เขาตึกแล้วเขาแก่ได้ไอ้นะ
อ่ะพี่น้องถ้าไปเบิ่งตอนว่านแฮก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคนเนาะ
เออเป็นหลอกตัวเองคืนนี้
เฮ็ดหยังเนาะปวดหลังปวดแอวนะเนาะ
ไปฮอด
ไปหากบ
หากบบ่
เมื่อเช้านี่
ได้กบ
กบบ่าวจักตัวเอ้ย
ตัวใหญ่บ่กบเบานะ
10ตัวเบิดนะกบบ่าวนะ
บ่ก็บ่สักมื้อก็มีฮูนำมันแล
เออก็เดี๋ยวว่ากบบ่าว10ตัวนะโหสุดยอด เนาะ
เอ้า
เพิ่นได้หยังมาเนาะถือกระทรวงกระสอบมาเนาะได้หยังเนาะ
จับกันเมื่อคืนนี่แหละ
เมื่อคืนได้ไปจับไก่พี่น้องเอ้ย
สันพันเห็นไก่ตั้ง
เออ
เออเจ้าพันเห็นไก่เจ้าไปจับไก่นั่น
ไก่กับไก่บ้านบริอื่นกว่ากับพันเห็นไก่ป่า
ผู้
ถูก
ปาดน้ำน่ะคือลาย
ฮันเลก็จังว่า
บ่ลาย
สิได้กินบ่
บ่หลายบ่หลาย
สิได้จักกินจักโตล่ะผู้สิเฮ็ดตูบบ่อ๋อ
เออเพิ่นสิไว้ให้ผู้บ่าวน้อยเพิ่นอันนั้น มันบ่ห่มในหันนั้นเห็นอยู่เพิ่งในหันนะ หางบักใหญ่พูนอยู่กกอยู่พุ่นแคมหัวพูน
สันพันเห็นยนมาต่ำกงไม้
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศจ้า
กกแตรนะคะ
กกแตร มักนายบักแต่น่ะไปเก็บเอาเด้อผู้ใดอันแควดีน่ะเด้อ
เออเก็บเพิ่งก็ไปไล่เอาเด้อ
อืม
อยากกินเพิ่งได้อยากกินน้ำเพิ่งตุ้ยไปเอาเพิ่ง
คอยพันเห็นยนเฮ้ยมันตกลงมาแล้วมันไล่
พูนกกแต่แต่ผู้เฮ้ย
ไปแล่นจะติดตาย
พูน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  หางบักใหญ่หนึ่งมันควงตะเวน
เว้นคักขนาดข่อยบ่ได้ไก่เด้อคะแนนเอาเด้อ
อืม
เอ
ย่างหากบพอดโอ้ยเมื่อจะกายบ่ได้กินข้าวท่านได้กินข้าวเช้าแล้วก็ไป ตื่นมาแล้วก็เช้าๆไปเด้
เออ
มาไปฮอดเฮือนมาเขา
ก้นในสาย
ในเฮือนเขาแก้วนะ
อืม
ก้นในมองอัน ตรงข้ามมันเฮือนพญาป้องเด้แล้วก็ลงตามห้องลงมาเลย
อืม
โอ้ยไปมันเออไก่ดอกมันบ่แม่นปลา
บ่อยากเล่า
ยังหาไปเรื่อยๆ นั่นน่ะ
ก็ยังสิได้อยู่แม่นบ่ ฮะ แสดงว่า โอ้ เฮาในบ้านคืมเขาบ่ได้อันก้นเฮ้ย
เจ้าเฮาจนบ่มีฮู้
เอาติ
ก้นคือกันแล้วมื้อน่ะพี่นางเราได้ 18 โตแล้ว
เออ เนาะ
เบิด
ย้อนแสงเลย
ป้าเพิ่นสิเอาปลา โอ้ย นี่เด้ ฮูกบนี่ปลูอยู่นี่
จะกบจะเขียดเลยเอ้ย
โอ้ย นี่อยู่ไหนนี่ ฮอยมันหย่นนะ
หย่นก็ได้ เสียมก็อยู่เทิงผู้ จักฮอยหย่นหรือฮอยลาดแหละ
นี่ นี่ ฮูมันเปลออกมานี่ นี่กบมันหย่นนี่
แม่น แนวนี้หันใด เดี๋ยวสิขึ้นเอาเสียมมาให้
นี่เด้เสียม
เสียมกับเสียมเหียนนั่นเด้นะ
กบ กบไง กบไง
อันนี้หันใด
แม่นไงกบ อันนี้ดะ แม่น
แม่นเด้อเฮ้ย จักว่าหลานขี้ใส่ก็บ่จัก มีแต่ว่ากบไง กบไง
โอ้ย เสียม
อันที่ถึงปลาสิได้หากบอีก
เออ
ไปทาง อยากไปทางใดนะกบ กบอันน่ะ
สองผัวเมียนี่นะบ่ เออ กบดับเบิดจ้า
ใช่ กบไงรีบ่
แม่น นี่นี่ฮู้นี่ก็กบ มาสิขุดมาให้ยายป่น
อันนี้บ่แม่นบ่ใช่เอื้อนน่ะปลออยู่นะ
ตัวนี้นะบ่ได้
นี่ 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 แล้วปลออยู่
นี่แฮงใหญ่นี่กบนั่น
นี่คันสิแม่นน่ะแนวนี้
แม่นบ่ เบิ่ง เอาเจาะ
แม่นติเอื้อย เอาขามันเอื้อย ขามัน ขา ขาอีหลี
กบไง กบไง
นี่นี่มันใหญ่
เอาแม่ไทย
โอ้ย ออกกระเทียมน้ำตาหัวซะ
โอ้ย มึงบ่มีตะหลัง
เอากบไง
เอาจ้า มีทั้งช่อง 7 ช่อง 3 พี่น้องหลายช่องอยู่นำกันเนาะ
เอ้ย มันสิตายแล้วเขียดนะ เอาไปแก้
เขียดบ่แม่นบ่
เฮ้ย เบิ่งนะคุณ
โอ้ เสียมกับเสียมเหียนพี่น้องเอ้ย เสียมดีผัดอยู่เทิงอยู่เฮือนพุ้นซะ
แต่ว่ามัน
เออ อันมันดินยันออกมาในนี่นะกบบ่ เออ เอาเบิ่งมุมนี้ซะ หักเสียมนะ ยังว่าสิขึ้นอ่ะ เพราะว่า เออ บ่ขึ้นก็ย่า เพราะว่า
เดี๋ยวไปหาแนวใส่มาไว้มึงยาย
เด้ ผู้เหียนนี่ มีแต่แนวเหียนเหียนเด้อ
โอ้ย มันเป็นกบเบาเลย เออ นี่นะ กบเขาหู
กบเขาหูเว้ย
มันฮู แต่มันฮูน้อยแล้วมันกะหยันน้อย มันหยัน
เอาลุ้นไปนำกันพี่น้อง ว่าสิแม่นกบหรือสิกะแม่นกะปู หากเห็นนะว่าแม่นเขียด ขานะ เลิกเด้อเอื้อย
ว้าย พูน
เอาถ่าย โอ้
ตัวใหญ่หนึ่งได้
พูน
เอ้า เขาแล้วเจอ
เปิดแต่กล้องพี่น้องเลย
เอาซูม
เอาซูม ซูม อ้ายซูม ข่อยสิซูมต่อนี่
เออ มันบ่เห็น
บ่เห็น บ่เห็นเฮ้ย บ่เห็น
เบิ่งออก
มาได้พูดไปแล้ว
อันไปทางใดก็บ่ได้หนีจาก
เออ ไปทางใดกะสองผัวเมียนี่นะ โพดประมาณกบพี่น้องเอ้ย
โจกแหละ
เจ้าน่ะเล็ก
มันก็เปื้อนแล้ววะเนาะ มันก็อาบน้ำมา
โอ้ย แต่เอาก่อแขนเสือขึ้นอีก
นี่ใส่ตัวน้อยตัวใหญ่
หาไม้มาให้หมู่นะก็เพิ่นนะ
จกบ่มาหาสิจก
มาจกให้บ่ทันได้นะ
มาหาสิจก
มาจก
ไปแล้วจ้ากบจ้าสองพ่อเมียมาแล้วก็ได้กบโลดเนาะ
คนหมาน
คนว่าเพิ่นมากบหวาน
ตัวใหญ่เด้
ขึ้นไปเอาเสียมดี
สิขึ้นเอาเสียมบ่
เออก็สิขึ้นเอากันเลย
โอเค
เอาไปเก็บเลยนั่นนะ
ถ้าเบิ่งฮู้นั่นอีกเนาะ
เนาะจ้าผู้หญิงบอบบางเนาะผู้หญิงบอบบาง
สูตรสีม่วงกับเบอร์อามา
ไปเฮาได้ก่อนแล้ว
ยังจังหน่อย
ได้ไม่ได้ป่าใช่ไหม
หาเบิ่งป่าซะก่อน
ไม่ใช่อีหยังนั่นได้นี่น่ะสิให้ลงน้ำอยู่บ่คนละตุ๋ย
ได้
อืม
เนื้อของว่าพอได้พาดป่า
อืม
พาดนะคะพาดหมูพาดไก่ด้วยกัน
อย่าเข้าไป
ไป
ถ้าเจ้าทาอยู่นี่คอยสิไปไล่ลงมาป่านั่น
โอ้
ถ้าเจ้าอยู่ทาในหัวโยกนี่คอยสิไปไล่ลงมา
เก่าเว้ยกลางไว้เก่าบ่
หาเด็กหน่อย
กลางนี้ไว้เดี๋ยวกัน
เอามาสักพี่น้องมาทั้งพี่ มันมีแต่โตน้อยเฮ้ยกลางไว้นะขั้นขึ้นทั้งนาโอ้มันเป็นข้าวนะเฮ้ยข้าวเดียวเบิดอ่ะผู้บ่าวน้อยเพิ่นสิหวานจ้าเพิ่นสิหวานแหเนาะอ้าวพี่น้องแล่นแล่นพี่น้องสิบ่ทันนี่โอ้ยมันอันนั้นเออนี่วางนี้ลงไปเอาแล้ววางมันเป็นคลอง
จัดการโน่นนะแม่
เออลงหันเลยนะหลุดอยู่นั่นหลุดอยู่นั่นโอ้ยหอบบ่ถึงซ้ำเฮ้ย
ก็ว่าจอนโอ้ยทรง
ส่งเพนสิเปียกเอาพี่น้อง
มาไหวแล้วตุยเดี๋ยว
ข้อยก็ว่าอยู่บ่ทรงเด้อเด็กนี่เด้อบ่ทรงคือเด้อเด็กซองนี่เด้อทางนั้นก็ของเพราะทางนั้นละเด้อเออบ่คือไอ้ <laughs> เป็นได้นอน
มันบ่ท่านได้ป่าบางหนึ่ง
โอ้ยเด็กเอาขึ้นมาโลด
ได้ปลานิ่น
เฮ้ยในชาแนลใส่เฮาด้วยซะ
อ้ามาแน่เซอร์มาแน่
ทงยางนั้นทงยางนั้นได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง เออ ตีนจ้าเนี่ยพี่น้องได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งเออ
ก็ไม่ยอม
ปลายังปลาบูทอง
ปล่อยฉันก็ไม่ยอมเธอนะ
โอ้ยได้ตัวน้อยๆนะ <laughs> โอ้มาเบิ่งผู้หญิงว่าบางว่านพี่น้องบัดนี้ มันบ่ได้เฮ้ยว่างนี่นะมันอันนั้น คันบ่อันโตเฮ็ด เออโตกันแบบเก่านะ
นี่ไปแล้วไปแล้วไอ้ หูนี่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 
อื้อหือโตบ่ใหญ่
อย่าบอกไม่ใหญ่เด้อ
ผู้หญิงบอบบางจ้า มันดำเฮ้ย
ฟางแล้วก็งมเอาค่อยว่า
มาเบิ่งทางนี้ต่อก่อนพี่น้องมาเบิ่งผู้ว่าน้อยวันแฮซะก่อน มันบ่ได้พูนลงไปเอาบอลพูนแล้วบอลมาลอยหลุดพูน
เจ้าพยานเสือเจ้าเพื่อนบ่ ถอดออกนะถอดออก
บ่ได้ครับก็สิมาถอดอยู่ข้างกับแหละ เออหันแล้วมันลอยวุดหลุดอยู่ อู้ บ่ได้แล้วเนาะบ่ได้นะเบิ่งทรงแล้วบ่ได้นะ เอาถอดทางหน้าถอดแล้วล่าสุดถอด อ่ะพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ก่อน คุณ อ่ะปากก่อน ได้แล้วหนึ่งโอ้ ปลาดีดปากพี่น้อง นี่จ้าปลาดีน้อยมันบ่ใหญ่เนาะ
ที่ปีในเขาเอื้อ
โอ้ย ขาดเอิก
แล้ว ลอกคุบโรเดอร์น้ำ
ขาดเอิกเนาะ
อู้หอยโกบห้าม
อู้เดี๋ยวซ้ำผู้เยี่ยมมาล่าดิ
ผู้
ห้วยกบนะ
มีเฮามา เอออ่ะพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นว่าสิได้บ่ หรือแนวใด
อยู่น้ำพูน่ะแล้วแล้วหาเขาจับบอลนี่นะ
บ่จับก็ได้
ล่อเอาปากทั้งที่
เอา ไม้เนี่ยนะเจตุ้ยไม้นะซักอันเอา
โอ้เขายังมันเล่นกับคือ
บอ
ผู้ไล่ตั้งแต่ถึงกูลงมา พยายามเล่นกับพื้นคือว่าเขาเลย
ไล่บ่
เฮาว่าดินมันเค็มเอื้อย ดินนั่นใบไม้เน่ากับดินนั่นนะ เออไปไล่แหละไว้บอนเก้าเด้อรักหัวอัน สวนพักเขาเด้ออันนั้นนะเด้อ อ้าวไล่ป่าพี่น้อง ไล่ป่าจ้า คืออยู่บ่เฮ้ย บ่ได้แล้วอีพอเราอึบไว้อย่างดี
เออ มันบ่มาดอกอะไร
พี่มาไล่เอาบ่นี่ก็ได้แหละ คันมันมีนั่นเฮ้ย มันบ่ปา มันบ่มา มันคานนี่ <laughs> อะไรแม่ใหญ่ไล่ ผู้
ไม่รักมากก็จะสิเห็นม่วนในใส
นี่บ่อนคอกไก่ซั่นน่ะ
เนี่ย ฉันก็ถิ่มมาอยู่หั่นเลยนะ
ไหนเอาไปให้เลยแน่กว่ากันนั่นน่ะ
โอ๊ย ไปหาเอาก็ไปเด้อ แต่ดิเจ้าบ่ใช่ที่บ่จะกินไม่ใช่คำว่าเอา
<laughs> จะว่าหันใด คืออีหยังเฮ้ย ควันกุ้มนะ เด้นะเฮ้ยนะ ขวดละลอยอยู่นะ ห้องไผวะ เด้นะ
เอาไปห้องโต
บ่ได้ พูน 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 รุ่นพี่น้องรุ่น เออ เอา
โอ้ย คันไม่เอาแห่ใหญ่นะ เพราะมันต่ำแล้วมันคาดดากตามัน อันนี้มันสิบ่ต่ำ คาดนะสิคาดได้นะบ่นะ
พูน พูน
เห็นไหม มันตีกลับแล้ว มันตีกลับแล้วตัวนี้นะ
อืม
โอ้ย รถอะแห่ใหญ่มากลางนะ มันจังได๋ มันคาดอะมันอยู่
แต่มันตีกลับกูบ่เห็นเลย
บ่มีนะ
แม่เอาแห่ใหญ่นะ
โอ้ย นี่พี่เพิ่นมาพี่แล พี่ปานวลจันทร์นั่นน่ะ ลอยอยู่นั่น เออ หั่น
มันบ่คาได้นี่นะ
บ่ได้ดอก
ต่ำแห่มันคืน
บ่ได้ดอก เฮ้ย บ่ได้ดอก ไอ้สายเฮ้ย เบิ่งสะก่อน ตัวใหญ่ส่ำใดเฮ้ย ซุมคำลำลือบ่ โต้ย เฮ็ดให้อับอายขายขี้หน้าเนาะป่าเอ้ย ส่ำบ่ใหญ่เนาะ
เครื่องเองไงเว้ย
เออ
มันปลูกแล้วแหละ
ถึกนน นนถึกนน
ตึกแฮงแฮน้อยนะ ค่อย
ถึกนน งมมาโลด
กูแท้นี่ก็ยังบ่แล้วอยู่
<laughs> เอาขึ้นเบิ้ลนางนน
บ่นอน
คืออยู่นน รุ่นพี่น้องรุ่น เออ แหยังบ่พึ่งไปใส่ป่า ถึกนน ถึก จังได๋ก็ถึกนน
ไม่มี
เอา รุ่นพี่น้องรุ่น
ไม่มี
บ่คือบ่นน
มันไปก่อนเลย
มันจวกไปก่อนบ่ ไปแล้ว บ่ได้เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เอาพี่น้อง ไป
พอดีนะ มันไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ย
อ้าว ไล่มา
ต่อได้เฮ้ยในนี่นั่น เอา ผู้ อ้าว พี่น้อง สิได้บ่ ทีมงาน
เอ๊ะ แหกกับบ่เตะ
<laughs> เออ ตึกกวมกันรถบ่
ได้เดี๋ยวได้เฮ้ย
ได้แล้ว
นางเอกก็คือควันบูดเฮ้ย
ควันบูดบ่แม่นอัน อีคำแก้วบ่เฮ้ย ปลาหยังเจ๊ตุ้ย ปลาหยัง
ห้าวได้เองนะ สิได้บ่ปลานิล
เออ ปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้แหละ มันบ่ใหญ่
อุ้ย ปลานาว่าปลาโลง
เอาปลาโลงก็อยู่เลิกแต่ว่า
เฮ้ย ของเองนะ
บ่คือนะเฮ้ย ของโตนั้น
เฮ้ย ควันพุ่มๆ อยู่ เลยอีกก็ได้ปลาตองจะกิน
เป็นได้นนท์คืออยู่ นนท์คืออยู่ น่ะ ปลาซิวเนาะตัวเดียวนั่น พี่มาลุ้นของเจ๊ตุ้ยพี่น้อง
โย่ คือเจ้าของมันนั่นแหละ
เอาแม่ค่ะ ค่ะแม่
ปลายังเฮ้ย ปลายัง ระวังปลาดุกเด้อ
เออ เบิ่งได้ เสียงแหกได้คอยได้
เอา ลุ้น ลุ้นต่อพี่น้อง ว่าสิได้อีบ่หรือแนวใด ออกแล้วเจ๊ตุ้ย ออกแล้ว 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 แก้ขึ้นมาโลด
ไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่โบเนาะ ไม่ได้งม
ไปแล้ว
นี่นะเฮ้ย
เออ น้อยนี่
อยู่ใหญ่ เป็นไรเลย
ครับนะครับ ถ้าจะไปซื้อวังหลุมนี่มันเย็นนะฮอนนี่
เจอ
ขึ้นอีกแล้วบ่